เฮ้ยเราเหมือนเชฟจัดเลย
เออเชฟเชฟ
แล้วเวนก็มาต่อ อุ้ย เอาเข้าปากแต่มันตกคิรินเห็นน้องกินดู อืมมันดูจะอร่อยมาก อุ้ยอุ้ย ขอลองชิมบ้างดีกว่า
ต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งครอบครัวค่ะที่มีแฟนคลับเป็นอย่างมากนะคะสำหรับครอบครัวสายฮาครอบครัวนี้ค่ะคุณกายรัชชานนท์สุประกอบแล้วก็ภรรยาที่เรียกได้ว่ามีเสียงหัวเราะเป็นเอกลักษณ์สุดๆอย่างคุณฮารุสุประกอบค่ะรวมถึงบรรดาลูกๆทั้งสามคนสามยอดกุมารค่ะอย่างน้องคิรินน้องไนร่าแล้วก็น้องเอเดนที่ต้องบอกว่าเด็กๆแต่ละคนเนี่ยมีความแสบไม่เหมือนกันแต่ก็น่าเอ็นดูมากๆค่ะซึ่งต้องบอกว่าครอบครัวนี้ค่ะมีแฟนคลับที่ติดตามไลฟ์สไตล์การเลี้ยงลูกครอบครัวนี้เยอะมากๆเพราะว่าหลายๆคนชื่นชอบที่เขาเนี่ยมักจะพาเด็กๆไปลองทำอะไรที่หลายๆคนอาจไม่เคยให้ลูกลองทำหรือว่าการเรียนรู้วิถีการใช้ชีวิตแบบธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติกินง่ายอยู่ง่ายแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายค่ะและก่อนหน้านี้ต้องบอกเลยว่าทำเอาชาวเน็ตอึ้งค่ะเมื่อทางด้านคุณกายแล้วก็คุณฮารุเนี่ยได้พาลูกๆทั้งสามคนค่ะไปรีวิวกินอาหารยอดฮิตจากทางภาคเหนืออย่างส้าจิ้นค่ะซึ่งส้าจิ้นเนี่ยต้องบอกว่าทำมาจากเนื้อควายดิบคล้ายๆกับซอยจุของภาคอีสานแต่ว่าส้าจิ้นเป็นอาหารยอดนิยมทางภาคเหนือที่คนพื้นเมืองพื้นบ้านเนี่ยเขารับประทานกัน โดยทางด้านคุณฮารุค่ะก็ได้มีการโพสต์คลิปพร้อมกับข้อความของเด็กๆที่กำลังรับประทานอาหารด้วยค่ะว่าซ่าเนื้อควายครั้งแรกกับรีวิวที่จริงใจของพวกเราซึ่งเด็กๆและแต่ละคนเนี่ยพอได้ลองทานส้าจิ้นค่ะเขาก็ออกมารีวิวโดยน้องคิรินบอกว่าตัวเองชอบเนื้อวัวมากกว่าส่วนน้องไนร่าค่ะบอกว่ากินได้นะแต่ว่าไนร่าเนี่ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ในขณะที่น้องเล้งสุดอย่างน้องเอเดนค่ะต้องบอกว่าผิดคาดเพราะน้องบอกว่าชอบมากมันมี texture เหนียวๆเป็นเอ็นๆกรุบๆน้องชอบมากๆแต่ต้องบอกว่าในขณะที่เด็กๆค่ะรับประทานกันอย่างอร่อยอร่อยมันก็มีดราม่าเกี่ยวกับเรื่องนี้เกี่ยวกับการทานอาหารชนิดนี้ค่ะเพราะว่ามันมีคนค่ะเข้ามาคอมเมนต์เตือนค่อนข้างเยอะว่าไม่ควรให้เด็กๆรับประทานของดิบแบบนี้เพราะว่ามันมีพยาธิและอันตรายกับเด็กๆและอาจจะทำให้เสี่ยงติดเชื้อในกระแสเลือดด้วยค่ะแต่ว่าอีกฝ่ายก็มองว่าคุณพ่อคุณแม่เขารู้อยู่แล้วว่าอะไรควรไม่ควรเด็กบ้านนี้กินง่ายอยู่ง่ายแล้วก็สามารถใช้ชีวิตรอดอยู่ได้แม้จะลำบากขนาดไหนก็ตามค่ะ ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิว